สะใจเสียง
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันพุธที่ชุ่มฉ่ำ
เข้าป่าไผ่อีกแล้วจ้า
ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน
เข้ามาก็เจอเลย เอ้า ลุย สับลาบอยู่ฟู
ไผ่ไฟไหม้
มื้อนี้มาดอนไฟไหม้จ้ะ มาอีกดอนนึง
เนาะ
เข้ามาแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กแหน่เด้อจ้า ก่อนรับชม เอาเลยแหนงกะ เพราะว่าพี่น้องสั่งแหนงหลายอยู่
แหนงแบบนี้ ใจเย็นๆ เด้อ หน่อเด้อ
มื้อนี้เข้าสายเด้อจ้ะ เข้าป่าหน่อไม้ตอนนี้ประมาณ 8 โมงจ้ะ
8 โมง
ตอนเช้าบ่าวเคนไปอีหยังเขาเอิ้นว่า
อัดน้ำนา
อัดน้ำนาเนาะ ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี้ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมเด้อจ้ะ บ่อนที่สาวติ๊กอยู่ เดี๋ยวพี่น้องขอที่อยู่สาวติ๊ก เดี๋ยวสาวติ๊กจะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะ
จ้า
ให้พี่น้องทักมาขอที่อยู่หน่อยจ้า นี่ หน่อแรก เอา อุ้ย หลายขนาดเลย
นี่เด้อ
เอาไปเลย เอาไปเลย
เออ เถอะ เสียมบ่าวเคนเดี๋ยวเข้าไปจังได๋เนาะ
พี่น้องว่ากดไลค์ให้เสียมนี่ละ เอ้า แทงตรงก่อน แล้วค่อยมุดเทื่อเดียว มุดเลย
มุด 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 น้องระวังตาเด้อ บ่าวเคน
แม่น ต้องระวังตาจ้ะ มุดเข้าไป แนมแต่หน่อไม้แต่บ่แนม ช่วงหั้นไหนระวัง
ข้างในจักเสียวจังไดเนาะ
ใส
โอ้
เต็มเลย
ต้องรอเพิ่นเป็นเหี่ยวอย่างเดียว
แม่น หน่อไม้นี่ ถ้าหน่อข้างในมันจะเป็นเหี่ยวเด้อจ้ะ เฮาเอาบ่ได้มันก็สิใหญ่คือเก่า พี่น้องบ่ต้องย้านมันสูญพันธุ์เด้อ อันนี้เดี๋ยวเฮาเอากองไว้ก่อน เฮาบ่ต้องเอาเข้านำเนาะ
แม่น
มันสิหนัก เพราะเพิ่งเข้ามาจ้ะ นี่คือทางออก
หน่อทางเข้า สวยขนาดนี้เนาะ
สวยอีหลี หน่อนี่ก็งามงาม ฝนยังรินอยู่เลย ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ลึก
ล้ำ
ได้ปะ
ได้
ใส่หมวกบ่ได้ เข้าป่าไผ่มันเกาะ บ่เคน เดี๋ยวมื้อใดมันแล้งเดี๋ยวพาพี่น้องไปหาหน่อไม้กระซะ อันนี้บ้านสติ๊กเอิ้นไผ่ป่ากระซะก็สิเป็นอีกแบบนึง นี่ตามพี่น้องดู โอ้ยงามอีหลีหน่อนี่ ไปเอาไปรวมหมู่มันไว้ก่อน นี่ซับลาบอยู่บ่าวเคน สุมหน่อไม้ไฟไหม้ ปาด พุ่นนะ เท่าที่มองเห็นตอนนี้สามหน่อแล้ว
ไม่ออกแล้วนะช่วงนั้นน่ะยังไม่ทันออกเนาะ
จ้า มื้อนี้มาโซนหน่อไม้ไฟไหม้ ป่าไผ่มันถูกไฟเผาอะไรเนาะ
แม่น
บ่าวเคนคือเห็ดปวกบ่ โอ้ยบ่แม่น
จ้ะ
เอามาให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะเห็ดหยังมันคือเห็ดปวกเนาะ เห็นเริ่มมีขายแล้วเด้ เอาเบิ่งเอาเบิ่งเห็ดปวกจิกบ้านสติ๊กบ่
ทงคืออยู่เด้ จักแม่นบ่แม่น
บ่แม่นจ้ะ คืออยู่แต่บ่แม่นเบิ่งจากขามันนะเอาหน่อไม้เขาโตะหมานเจอเห็ดนี่อีกนะแม่มื้อนี้เนาะ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอตากล้องก่อนงามหนาเลยไผ่ก้อนนี่
นะ
ไปน้องจ๊ะ
เขาเลย
ปาดคือหยังล่ะเพิ่นว่า งามขนาดเลย เห็นเท่านี้บ่
เสียม
เท่าที่เห็นอยู่บ่
กดเข้าไปซื่อ
มีอีกไหม
ๆบ่มีจ้ะ
งามขนาด พี่น้องจ๊ะ เบิ่งสุมนี่กะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหน่อ เดี๋ยวค่อยเก็บเทื่อเดียวเนาะ มาหากันในน้ำจ้ะพี่น้องบัดนี้ แคมน้ำบ่ลึกแฮง
พี่น้องแนะนำมาว่า ให้ติดยาสูบมานำสาวติ๊ก ถ้าเจอ
มันน้อยบ่เอา
ถ้าเจอคุณปลิงเกาะ ให้เอาน้ำยาสูบบีบใส่ เพิ่นก็สิออกเอง
โอ้ย
เห็นไหม
ป่านี่หายอดของคำว่าปลิง ผู้สาวติ๊กแนมเห็นหน่อนึงอยู่พุ้น ต้องเว้าถึงมันได้ไหม เว้าถึงจระเข้ดีกว่าไหม
ลงน้ำห้ามเว้าถึงปลิง
<laughs> นี่ดิหน่อนึงบักใหญ่เลยจ้ะ น้ำเริ่มอั่งขึ้นมา อั่งขึ้นมาแล้ว อู้ย พุ้นหน่อเหี่ยวบ่าวเคนเอ้ย แต่ว่ามันอยู่ในน้ำเห็นบ่ ชมพู เอาที่เอาได้นี่ล่ะ ยังบ่พร้อมที่สิลุยปิง แต่ถึงจุดหนึ่งค่ะ โอ้ย บ่าวเคนเห็นหน่อฟ้าผู้บ่ เห็นบ่ แดงหุนๆ อยู่พุ้น
โอ้ หน่อใหญ่
หาวิธีข้ามบ่าวเคน เฮาข้ามได้ เฮาสิได้หน่อไม้ที่
เขาเคยได้เดิน เขาเคยเดินผ่านได้ไม่ใช่เหรอ มันเสมอกันอยู่ไม่ใช่เหรอ มันยังบ่ทันเป็นคลองไม่ใช่เหรอ
บ้า มันเป็นคลองเหรอ
เป็นคลองละ
นั่นน่ะ โตลงไปแหม่เพียงแอวพุ้น
หวาย
นั่นน่ะ ฟากคลองนั่นน่ะ
บ่
จ้า จำบ่ได้ติตอนเฮามาน้ำบ่แห้งค่ะ
ลืมหมดแล้ว
ก็ได้ ก็ได้พี่น้องจ้า บักใหญ่อีหลี
แดงสลืดอยู่
ซูมให้พี่น้องเบิ่งก็เด้อ
แดงสลืดอยู่
นี่ดิ เห็นบ่พี่น้องผู้ หน่อฮาว ฮาวแข้งนี่แหละ หลายหน่อด้วยซ้ำนะ หาข้ามได้ โอ้ย เสียดาย ต้องหาวิธีข้ามจ้ะ ไป หากันต่อจ้า หน่อบักใหญ่เลย จักหน่อบ่เคน สองหน่อ แหนง แล้วก็หน่อ สะใจเสียงหักหน่อไม้ นี่บ่เคน มีหน่อสั้นพร้อม เดี๋ยวเอาเสียมมาสับเอาเด้อ นี่จ้ะ เห็นบ่ โผล่แต่ปลายลายๆ นี่ เขี่ยเบิ่งก่อน ถ้ามันน้อยแฮงก็เว้น เพราะมันโผล่แต่ปลาย บางเทื่อก็เบิ่งบ่ออก เอาได้เนาะ
ได้อยู่จ้ะ
ได้บ่ มันคดมันโค้ง
มันคดมันโค้งจ้ะ
นี่ ได้อยู่ เอาไว้ให้ก่อน เดี๋ยวค่อยดึงเอา นี่มาเอาหน่อนี่ก่อน นี่นี่นี่ สาวติ๊กเห็นหน่อนี่ น่ะ มันลายๆ แปลกดี โอเค มาอยู่ข้างหลังสาวติ๊กบ่
จ้ะ
โอ้ย ตัวน้ำนี่นี่
แทงจังได๋ สาวติ๊กจ๋า
เห็นเด้
ให้พี่น้องเบิ่ง
บางหน่อก็ถ่ายยากก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ ถ้าเห็นอีกทีเต็มศอกก็อย่าตกใจเด้อ แบะ แหนงพร้อมหักเอา เอาหน่อนี้ออกมาก่อน นั่น มันสวยเนาะ
ไปถือให้นะ
นี่จ้ะ
ที่หักแหนงก่อน
หักเอาเลยแหนงก็เพราะพี่น้องสั่งแหนงเข้ามาหลายหลาย ราคาเดียวเด้อจ้ะ 60 ไม่รวมส่ง นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยแปลงเอา ไป มุดเอาสองหน่อที่แทงไว้เมื่อกี้นี่ออกมาบัดนี้
อ๋อตัว
ลึกบ่ อู้หู ระวังเด้อ ระวังสัตว์ประหลาดเด้อ ตัวใครตัวมันเด้อ
บ่เทิมก็บุดบ่เป็นหยังเด้อ รองเท้าบุดเขียวอยู่
พุ้นพี่น้องจ๋า โอ้ย เจ็บถ่าย พุ้นพุ้นแดงอยู่
พี่น้องนั่งท่าบ่าวเคนอยู่พุ้นเด้อ
บ่ไปนำดอกพี่น้องว่า ย่านปลิง ย่านสัตว์ประหลาด
อุ้ย จมน้ำบ่
จมแล้ว
ปาตีโต
โอ้ย เข้าไปถ่ายเบิ่งบ่ได้ เอาเบิ่งมุมไกลเอาจ้ะ ให้กำลังใจอยู่นี่เด้อ เกิบบุดมันสั่น ย่านสัตว์ประหลาด
ชั่วๆ เป็นสีแบบนี้ แต่แบบเพิ่นเป็นเหี่ยว เพิ่นก็เป็นแดงๆ แบบนี้
จัก ตอนยังน้อยเป็นสีแดง แบบเป็นเหี่ยวแล้วเป็นสีส้ม
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
<laughs> ลุ้นนะ มาแล้ว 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 หักพี่น้อง
นี่เด้ เป็นสีส้ม
ป๊าด งามอีหลีจ้ะ
เหลืองปานลำเทียน
โอ้ย สวย สวย ให้ 1 ไลค์กับหน่อไม้หน่อนี้สวยมาก ออกมา ออกมา หน่อน้อยๆ ข้างในพวกคุณเห็นปะ
จ้า
ขอมามุมพี่บ่ หรือเสียมสอดเลย
เสียมสอดไปเลย
ตักออกมา พอดีต้มจิ้มแจ่วกะปิเลย นี่ หน่อนี่ก็สวยมาก ลายทำท่าอยู่ บักใหญ่พร้อมจ้ะ น่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่อที่ใหญ่และสวยมาก มีจักหน่อบ่เคนหาดู มีหน่อเดียวนี่บ่
หารอบๆ กันจ้า
แถวนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆ เนาะ
เนาะ ปักนี่
ป๊าดพี่น้อง ซุมนี่เต็มเลย อ้อมไปฝั่งพุ้นอีกบ่เคนวะ เห็นบ่ อีกหน่อหนึ่งพุ้น อยู่ข้างใน เอาหน่อนี้ก่อน
โอ้ย
หักเอาโลด ตัวพุ้นเด้หักบ่
หักได้ ทางพุ้นหักได้อยู่สติ๊ก
เนาะ เอาหน่อสั้นก่อน ข้างในก็แดงๆ นี่แหละ แทงมุมนี่แหละ พากันออกมา ลองเบิ่งข้างนอกทางพี้ คนก็บ่ออกมา โอ้ย หนามจ้ะ พี่น้องจ้ะ โอ้
แทงเอาเลยดินี่
เอาแทงเอาเลยจ้ะ อุ้ย ทะลุปุโป่งเลยพุ้น แม่ จักหนามอีหยัง อยู่บ้านสติ๊กหนามจักหลาย หนามไผ่นี่ก็แข็งแข็ง บ่าวเคนก็เจอดอกหนึ่งเมื่อวานนี่ เกือบไห้
เกือบไห้
ทะลุปวดเลย บ่าวเคนอ้อมไปเอาเลยฝั่งพุ้น
อ้อมไปหัก
มีหน่อใหญ่ๆ จ้ะ มีหน่อเดียวบ่ แม่นบ่
หน่อเดียวจ้ะ
หน่อเดียว แสดงว่าสุมนี้มีสามหน่อจ้ะ สาวติ๊กเห็นอยู่หน่อหนึ่งบ่าวเคน
เสียดาย
พูดดิ
ป๊าด
นี่เทไว้เทื่อนึงแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ มันหนัก เทไว้ทางออก นั่นดิ หน่อบักใหญ่เลย ทางพี้สาวติ๊กก็เห็นอีกหน่อนึง แต่มันบ่ใหญ่ โอ้ มันบ่สูง มันใหญ่อยู่แต่มันบ่สูง เว้าผิด
จังใดน้อ หน่อใหญ่แท้ ฮึบ ฮึบ ชับ
มันใหญ่อีหลี เอ๊ะ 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 หนามเกี่ยวหัว พี่ฟังพี่ มุดเข้าไป สิเห็นอยู่ดอกหน่อไม้ หนามมันนี่คมมากเลยเด้อ
โอ้ คมอีหลีนะ สาวติ๊กระวัง
นั่นแหละ เป็นหน่อนางดิน หน่อบักใหญ่เลย
โอ้
อีหยัง
เสียมหักซ้ำ
เสียมหักแหละ
นี่
โอ้ย งัดจนเสียมหัก
หักรอยเชื่อมเพิ่นฮะ
เอ๊ะ เดี๋ยวบัดนี้
เอาหน่อนี้ก่อน
กำลังหากำลังมันเลย บ่ได้ติดมีดมานำ เด้อ ได้คือเก่า มันคมดิ แต่มันหากสมมุติเข้าไปต้นมันบ่ได้หั่นเนาะ
นี่
เอาด้ามเมือ เอาเสียมเมือคือเก่า
โอ้ รอยเชื่อมเพิ่นเนาะ รอยเชื่อม
โอ้ย คมมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขามีสำรองอยู่อีกอันนึง
มีสำรองอยู่
แต่ว่าเสียมอันนี้หาซื้ออยู่บ้านสาวติ๊กบ่อึดจ้ะ เสียมแบบเนี้ย แต่อยู่ภาคใต้หาบ่มีเนาะ
นี่
สาวติ๊กก็ซื้อเมือจากนครพนมนี่แหละจ้ะ เอามานำบัตรมาเลย นี่
ไปเชื่อมเอา
เชื่อมเอา บ่เชื่อมบ่ได้ก็เอาอันใหม่เถอะ เขามีสำรองอยู่ สาวติ๊กว่ามันเคยหักแล้วมันบ่อยู่
มักคักคมขนาด
แม่น ไป หากันต่อ
หารถเมือออกไปรถ
จ้า
ผลการที่ได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับ
มาเห็นหน่อนี่ก็อดใจบ่ได้ สิบ่ถ่ายพี่น้องเบิ่ง รอก่อน รอก่อน
นี่แม่นหยังเนี่ย
พุ่นน่ะ บักใหญ่
มันใหญ่
โอ้โอ้ หัวตำ บ้า สะใจบ่ พุ่นน่ะ อำบ่หุ่ม
ใหญ่อยู่ดี
อุ้ย อ่อนโพดบ่เคน
คมดี ไป ไป
พากันออกมาจากป่าหน่อไม้แล้วจ้า
ครึ่งสอบ
เสียมหักก่อน
อยากได้เต็มสอบแล้ว
มาเลยเนาะ
ไม่ได้เตรียมมา
เพราะว่าหน่อไม้เยอะมาก
สวยดีครับ มานี่ก็ได้
ยิ่งเข้าไปดอนค่ะ ยิ่งมีแต่หน่อใหญ่ๆ แบบนี้ เออ เสียดายเสียมหัก
เราไม่ได้เตรียมมาเพราะเราอยากมาสำรวจนำหมายนี่ เพราะว่าน้ำท่วมไปถึงไหนแล้วครับ
แม่น
มันเข้าได้เขตไหน
เดี๋ยวมื้อใหม่ก่อน สาวติ๊กสำรวจแล้วว่ามันสิเป็นเหี่ยวแบบนี้แล้วจ้ะ
เป็นเหี่ยวแบบนี้หมดเลย
เพราะว่าแนมเห็นต้นใดก็ส้มแป๊ด แต่ว่าหากต้องข้ามน้ำบ่เคนเอ้ย
แล้วก็ต้องทำไม้เกาะมานำเนาะ
จ้า
มันสูงเขาได้เกาะเอา
ตะขอ
ตะขอ นี่เหมือนเทียนเลย
โอ้
โอ้ แต่ละหน่อ
ยังบ่ได้แต่งเลย เสียมหักก่อน เพราะเป็นหยัง เพราะว่าในใดมันก็บ่เต็ม ได้ครึ่งกระสอบจ้ะมื้อนี้ผลงาน เข้ามาแป๊บเดียวเอง เสียมหักก่อนเนาะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวไปทำเสียมก่อน แต่ว่าเมือเนี่ยบ่าวเคนก็ต้องสิไปเบิ่งนาอีก
ครับ
อุ้ย
เฮ็ดเวียกต่อ โอ้ มันก็หลายเติบอยู่ได้อล่ะ สาวติ๊กไปใส่
หลายแหละ เฮาบ่ได้แต่งเด้ซะ ถ้าเฮาแต่งมันก็สิลดลงมาอีกนิดนึง
สอบอยู่ ดี
จ้า นี่ทางเมือเฮา
ครับ
นี่เด้ ทะลุออกไปนี่ก็รถก็อยู่นี่จ้ะ โอ้เด้ เป็นอุโมงค์ไปเด้อนี่เด้อ ไปบัดนี้เมือจ้ะ
ค่อยว่ากันใหม่
จ้า
เฮาก็ต้องไปเฮ็ดเวียกนำสวนเฮาต่อเนาะ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า